สวัสดีครับผมซิลนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับผมโตโยต้ากรุงไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาส่งมอบรถนะครับ Revo นะครับโตโยต้านะครับ ตอนครึ่งนะครับผม อ่ามาพร้อมกับคอกซิ่งนะครับ พร้อมกับช่วงล่างนะครับ ผมวันนี้นะครับเราจะมาสอบถามนะครับ ลูกค้ากันว่าวันนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถนะครับ เพียงกี่บาทนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่ทรงกฎเอ่อพี่อุ้มครับรบกวนอ่าแจ้งกับทางกล้องหน่อยว่า วันนี้คุณพี่มารับรถอ่าโตโยต้าตอนครึ่งเนี่ย ใช้เงินรับรถกี่บาทครับพี่
ศูนย์บาทค่ะ
ศูนย์บาทเลยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
โอเคครับพี่อ่าหากใครอ่าเอ้ยผมถามอีกนิดนึงรุ่นนี้ศูนย์บาทใช้คนค้ำไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ยุ่งยากไหมพี่
ไม่
ไม่ยุ่งยากนะครับผมโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับรถกระบะวิ่งงานนะครับผมหรือว่ารถทั่วไปนะครับ สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เพียงติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก ห้า ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมซิลนะครับที่ปรึกษาการขายโตโยต้ากรุงไทยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ
Come on, come on.